มาเบียดกูรอมึงรถมึงคนละไซส์กู
วันนี้ภารกิจเราคืออะไรมิก
เกรียน
บุกค่ายทหารใช่ไหม
ป่วนครับป่วน
เราจะบุกค่ายทหารใช่ไหม
ป่วนเมืองครับ กูจะไปเอาเรือดำน้ำ
ตามมาทำไมอ่ะ
อย่าตามมาครับอย่าตามมา
อย่าตามมาอย่าตามมา ปืนมันแรงอย่าตามมา
หน้าตำรวจเอ้าขับรถโห ตำรวจเฮ้ยกูเสียร้อยหนึ่งกูเสียร้อยหนึ่งค่าอะไรวะ
อ่าค่าค่า mechanical เปล่าเรียกรถอ่ะ
อ๋อ โอ้ยเสียเยอะจังวะ
ธรรมดามันมันจ่ายมันมันจ่ายต่อวันนะเว้ย
อ๋อ
วันหนึ่งก็จ่ายครั้งหนึ่งอ่ะ ไม่ไม่ไม่ต้องถึงค่ายทหารแล้วงานนี้
เขาค่ายทหารไปเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรตำรวจโหสว่างแล้วไงอะ
เออสว่างแล้วไงอ่ะสว่างแล้วไงอ่ะ เว้ยบุก ตึก โคตรโหดอ่ะโคตรโหด
ไปเล่นพับบิกไหนก็ได้อะ <laughs> มา กูมีรถแล้วกูไม่กลัวแล้ว
นี่แน่นี่แน่
ตำรวจแต่ละเมืองรถไม่เหมือนกันสักคัน
ใช่ใช่ โอ้โหร่วงหมดเลยวะ โอ้โหอย่างมัน
หรือว่าเป็นนี่เป็นการตีกลองนะเนี่ยตุ๊บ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  บังเกอร์เหลืออีกอันหนึ่งมั้ง ที่มันจะให้เต็ม ฝนตกด้วย
ไปไปเว้ย
ร่วง
ไปเว้ยไป
อืม
อะไรอะ อะไรอะ
คุณตำรวจหลบครับ ผมรีบ
เออหลบไป
ผมรีบผมจะไปเอารถถัง
กำลังรีบอยู่เนี่ย มันมันมีมันมีรถถังให้ขึ้นไหม ที่ค่ายทหารอะ
มีถ้ามึงยึดได้อะ
เหรอ
เออ ส่วนมากเรายึดไม่ได้แล้วเราเราโดนมันต่อยก่อน
<laughs> ต้องมาสอยก่อนนะ แต่แต่คราวนี้คราวนี้เราอาจจะยึดยึดได้ก็ได้ เรามีรถหุ้มเกราะแล้วไง
ขออย่าให้มันยิงมาก่อนแล้วกัน โอ้โห เอาว่ะเอฟเฟกต์ฟ้าร้องว่ะฟ้าผ่า
เออเออเออนี่ไง นี่อ่ะ
ถึงแล้วเว้ย
ข้างหน้านี่แบบโห เข้มจริงข้างหน้านี้เข้มจริง ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย เอาเอาเอานี่ นี่นี่
มาแล้ว
ไอ้ฮอฮอฮอ
เอ้าเหี้ย พุ่งไม่ได้วะ ไปทางใหม่
ต้องยิงฮอล่วงกันเลย
รวมยัง ป้าป้าโปรไฟเยอร์ได้แล้ววะ
ล่วงคันนี้ละ
โอ้
เฮ้ยเอ้ย
ย
เข้าเข้าทางข้างหน้าเลยมิก เฮ้ยฮอ
มีฮอไหม
แตกดีแตกดีแตกดี
เออ เออ
ไปเลยบุกค่ายทหารไปเลย
คุณ
ไปบุกไป
เอาอะไรวะ รถถังอยู่ไหนรถถังอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงรถถังไงพ่อรถถัง
ไหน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 
วนก่อนวนก่อน
เอ้ยมาว่ะรถถังมาว่ะ เอ้ยรถถังว่ะ
ไหนวะอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ยังไม่รู้ เอ้ยไงเอ้ยตรงข้ามตรงข้าม
นู่นไงนู่นไงตายอยู่นู่นอยู่นู่น
ยิงรถถังแม่งเลย มิกดีนี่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 มิกหนีโอ้สองคันว่ะสองคันว่ะสองคันมิกดีก่อน เออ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 ยังไงอะ
อะไรมาแล้ว
มิกขโมยขโมยรถถังดิ ตรงไหนวะ
อยู่ไหนวะ
กูตั้งไหนวะ
ไม่รู้คนดังไงไปโดนไหม
เออทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่มันรถแบบ
มิกมิกขวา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 รถถังมารถถังมาซ้าย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อนเออ ขวาขวามิกขวา
นี่ไงรถถังรถถังไอ้เหี้ยรถถังรถถัง
ขวาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ขวาขวา
โอ้
ซ้ายมิกซ้ายนะซ้ายนะ ไปซ้ายไปซ้าย
เออ โกดังไหนวะ โกดังนี้ป่ะ
โอ้รถถังรถถังอีกไกลรถถังไกลเออ
เข้าโกดังไหม ไหวแล้ว
ก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
ปวดสัตว์
<laughs> อ๋อนี่แม่งตามดีจริงๆว่ะ ยิงให้ร่วงกันดิ เออหลบก่อนหลบก่อนใจเย็น
รถถังอยู่ไหนครับรถถังอยู่ไหน
ไปต่อมิกไปต่อไปต่ออย่านิ่งอย่านิ่งเดี๋ยวโดนยิงเดี๋ยวโดนยิง
อีอ๋อนี่ลานฮอ
เฮ้ยมิกรถถังไอ้เหี้ยขึ้นหน้ามึงเลยหลบก่อนเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เอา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 ไปเอาไป มิกสายสายหน่อยสายหน่อย เฮ้ยอย่าวนอย่าวนอย่างนั้นมิกอย่าวนอย่างนั้นไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย เมิกเมิกเมิกหนีก่อนหนี
มาแล้ว
ไอ้เชี่ย
มีวะในนี้ไม่มีวะ
ไม่มีวะโอ้ยเออ ไอ้เหี้ย เออ
วันโคตรมันอะ มันจริง
ไอ้สัสเอ้ย
เออ โทรซ่อมรถกัน
โอ้แม่งยังเดือดอ่ะ
ซ่อมรถกัน ไอ้เหี้ยคนมันอะ
โอ้จากมันอ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างกับ part นี้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
มันให้ซ่อมว่ะเดี๋ยวกูซ่อมก่อนนะ